คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
แอดดาวกันแอดดาวกัน
รอ บ้าน
ไอ้สัไอ้กูซัดมวยนะแอดดาวอ่ะกูบอกไม่เป็นพันธมิตรนะกูอะ <coughs> ที่นี่แอบเอาอะไรให้ไม่ได้เลยนะรูปใหญ่มากผมผมบอกให้มันมีหลายอย่างมากที่ผมแบบที่ที่เพื่อนอะที่เพื่อนมันบอกผมอะแล้วผมแบบเซอร์ไพรส์ไปหลายๆอย่างหลายๆอย่างจัดแต่ผมยังไม่ผมไม่ค่อยรู้อะไรนะ เพื่อนแม่งรู้เยอะผมเพื่อนแม่งสำรวจกันจนเซียนแล้วอะ ผมเน้น เพื่อนแม่งสำรวจกันจนเซียนแล้วอะ อันนี้ใครเนี่ย
ยูต่างครับพี่ยูต่าง
เอ้ยตา ตามีอาวุธหรือยัง
มีแล้วครับพี่มีแล้วมีแล้วอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยังไม่เฮ้ยอะไรเฮ้ย ใช่หมายถึงที่เนี่ยแหละ แม่งแม่งอาอย่างอาอย่างเช่นว่าตำรวจไล่เคสอะตำรวจไล่เคสปูนอะ เพื่อนอะแม่งบอกผมว่าถ้าเกิดจะไปหนีเคสปูนใช่ปะ จะไปหนีเคสปูนอะตำรวจเขามีนับถอยหลังให้ด้วยเออผมก็เออผมก็เฉยเฉยใช่ปะ ผมก็เฉยเฉยใช่ปะแต่พอไปเห็นเองอะ ไอ้นับถอยหลังอะ แม่ง ไอ้นับถอยหลังอะผมอยากให้ไปเห็นมากเลยไอ้เหี้ย แม่งขึ้นแม่งขึ้นอยู่ตรงแม่งขึ้นนี่เลยเว้ยแม่งขึ้นอยู่ตรงรถเขาแบบเป็นตัวเลขสีสีใหญ่ๆอ่ะนับนับสามสองหนึ่งอ่ะขึ้นเป็นตัวเลขผมก็นึกว่าแบบ ไอ้เหี้ยผมก็นึกผมก็นึกว่าแบบว่า นับถอยหลังอ่ะเขาจะนับเองแบบสามสองหนึ่งอะไรอย่างงี้ไอ้เหี้ยแม่งขึ้นเป็นตัวเลขเลยอ่ะ เหี้ยผมแบบฮะ ไอ้วงไอ้แบ็คอะไรไปไหนน่ะ
ครับ
เดี๋ยวครับ
น่าจะกำลังมาพี่
อยู่ด้วยได้ไหมครับเขาไล่มา
ได้ครับได้ครับ เออ ผมรี โอ บี เอส ที่ไร ผมเรียวเอสทีไรผมต้องมาผมต้องมาตั้งใหม่ตลอดเลยวะ
มีเกาะกันไหมเนี่ยเพื่อนยูตะมีมีเกาะปะ
มีตัวเดียวกันเหลือตัวเดียว
มีเอดีไหมเนี่ย
เอดีมีเต็มสิบ
ใครคนไหนขาดเกาะ มีเกาะกี่ตัว
เอ้ยผม
ยูตะยูตะ
มีสี่ตัวพี่มีสี่ตัว
มันมันเก็บได้กี่ตัวเปล่าอะไรเปล่าอะไร
สิบห้าพี่ไม่ถึง เอ้ยเก็บได้ยี่สิบแล้วเนี่ย มันไม่ต้องบอกเลย
อ๋อกูไม่ต้องใช้กระเป๋าดีกว่ากระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร ไอ้แบ็คเป๋าอะไร
เอาพี่เกาะเกินเหรอ
ผมมีเจ็ดแล้วพี่ผมมีเจ็ดอ่ะนะอะไร
เกาะกูแปดร้อยกว่าตัว
มันมันใส่มันใส่ได้ไหมน่ะมันใส่ได้
เอาพี่มันใส่ได้เหรอ
ใส่
ไหมน่ะ
ใส่ไม่ได้ดิรออะไรอ่ะ
โอ้โห
พี่ไม่โอ้โหแปดร้อยเลยเหรอพี่
กูเปิดกาชามากูลืมเก็บอ่ะดิ
ซวยอะไรอย่างเงี้ย
แบ่งแบ่งแบ่งผมได้นะ
มาเดี๋ยวผมให้นิดนึงอ่ะเปล่าแล้ว
สักสักสองสองตัวก็ได้ครับมัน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 ไม่ต้องใช้กระเป๋าครับอันนี้
อ๋อเอาลืมโทษที
เอขอบคุณครับ
ยังไม่ชินยังไม่ชิน เอ๊ะ ขวาเรามีคนเดียวถ้าเกิดเราเอาเขาก่อนเขาจะจะจบไวแต่ถ้าเกิดเราโดนเขาเก็บบทเราจะอายว่าไงทุกคน
เอาไงเดียวพี่
มันจะไปดูอะไรล่ะพี่เอาแม่งว่ะ
มีไม้สองอะพี่
กูบอกขวามันไปซ้ายโอเคสวย
ขวา ขวาตรงไหนเนี่ยอันนี้
อ้าวเมื่อกี้มันซ้ายหรือขวาวะ
กูบอกขวาไปซ้ายโอ้โหจะเลยจะเลยเลยอ่ะ
ไม่ผมหันคนละทิศไง
กูชุบก็ไม่ได้นะกูอะ
อ้าว ที่นี่ที่นี่มันชุบชุบไม่ได้เหรอครับ
ไม่ใช่พี่
เปล่าครับเอดีเกิน
ชุบได้ครับชุบได้เอ
เอดี
ครับ
เอดีเกินครับ
เกิน
เอาเอาไม้ผมอันหนึงไหมเดี๋ยวผมช้อนให้
ร้อยวิชาว่ะ
นะครับเปล่าอะไรเปล่าอะไรเอ้ยพวกเอาไล่อีกแล้วโอ้
กดกด <laughs> ไม่อะไรครับผมเพิ่งมาสองวันเหมือนกัน
เป่าอะไรตลอดอะ มาเรามาไล่ไล่เลยมามา
ได้พี่
ไม่ต้องไล่สุดนะไป สวย ปากผมไม่มี damage ครับทุกคนผมบอกให้ทุกคนผมปากหลำ newbie เอ้ย
เล่นเล่นทำหน่อยชุบกัน ตาตาพี่ตาตา
อ่ะ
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 เอาแล้ววงแตก
ครับครับ report เลยครับ report เลย
แล้วไอ้เหี้ย
ไปเก็บ
โอ้
นี่ไงตีนี้
เนี่ยเนี่ยชุดเนี้ยชุดชุดเนี้ย
อะไรอะอะไรอะเอาเรื่องเงียบไปไหมอะ
แล้วแล้วมีอะไรกับพี่ผมหรือเปล่า
เอ้ยเอ้ยเล่นเล่นระดับนี้ได้อ่านปะหรือว่าอะไร
อ่านกฎปะครับ
แล้ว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 คุณไหวคุณเป็นอะไรเนี่ย มันมันพลาดพลาดไหนคุณเป็นอะไร
ไอ้เหี้ยกูมา
เป็นอะไรมันมาขึ้นเสียงอะไร
กูมาปุ๊บแม่งหึมกูมาปุ๊บแม่งหึม
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเลส
เออ
อะไรอ่ะตัวเองผิดนะ
อ่านหน่อยเว้ย
ตัวเองผิดนะ
อ่านหน่อยเว้ย
ลืมนะ
อ่านหน่อยอ่านหน่อยเว้ย
เจอเจอกันแดงๆหน่อยไหมครับ
เจอเลยครับผิดกฎครับอันนี้เจอ
ผิดกฎนะครับ
ก็ report ได้ไงเป็นอะไรเป็นอะไรแล้วขึ้นเสียงทำไมเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเป็นอะไรไม่เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
เป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นไรครับนี่
ไม่ผมผมรู้สึกว่าพี่
โอ้ย
ไม่ไม่งงก็ report ก็ report ไปดิเป็นอะไรเนี่ย
ไม่พี่ผิดพี่ก็ขอโทษ
ไม่พี่ขอโทษอะไรมันเป็นอะไรมันก็ report ไปดิ
ตัวเองผิดนะ
ถ้าผมเป็นไร
เอออุ้ย
โอ้ย
สนุกว่ะจอร์จสนุกว่ะ
แจ๋ว
เป็นแก๊งมาทีเว้ยไอ้เหี้ย
แจ๋วเว้ย
แจ๋วเว้ยอยากขึ้นขึ้นมาหน่อยนะขึ้นมาให้หน่อยนะขึ้นมาให้หน่อยนะ
เท่เลยอ่ะพี่
โคตรเท่
ทำทำเหี้ยอะไร
ไม่ใช่ละไอ้เหี้ย
แม่มึงบ่อย
อ่ะไม่
เล่นบอลดิเหี้ย
มานี่มานี่ฟังกูมานี่มึงไม่ต้องอะไรละมึงก็มึงผิดมึงก็นั่นแหละรอเอ้ยมา
กิจกรรมครับอะไรครับเนี่ย
โดนตีหัว
โอ้กิจกรรมครับผม
เขาเก็บระดับพี่เพื่อนเขายังไม่เล่นกันเลยอ่ะ
นะ
เก็บตลอดนะ
ก็รอดูรอดูก่อน
เขาไม่อ่านกฎครับพี่
เขาไม่อ่านกฎครับเขาเก็บอดอปเลยครับ
ครับผม
โอ้โห
นี่นายกครับเอ้ยเก็บสมมติแบบ
โอ้ไอ้เหี้ยมันมึงก็เดินแรงเกินมึงก็เดินแรงเกินไอ้เหี้ย
เหมือนเขาเหมือน
ขอขอโทษขอ
พูดอะไรนะ
พี่ไม่เป็นไรพี่ช่างมันพี่
เมื่อกี้พูดอะไรนะเมื่อกี้พูด
ขอโทษขอโพยกันไปพี่เอ้ย
ไม่เมื่อ
ทะเลาะกันทำไมเนี่ยเรื่องกันเอง
นะครับเมื่อกี้ใครพูดคำว่ามึนอ่ะ
เออมึงไม่ไม่เคลียร์ไอ้ดอกก่อนพวกผมไม่แหละพวกผมเป็นคนเก็บ
เอ้ยผิดก็คือผิดแหละ
มันโดนอะไรหรือเปล่ามันโดนค่าปรับอะไรไหม
อยู่แล้วค่ะปกติแล้วมันต้องเล่นให้จบก่อนแล้วค่อยเก็บอ่ะ
มัน
ตามกฎแล้วครับนายกตามกฎแล้วตามกฎเลย
ใช่ใช่เลย
หรอครับ
มันโดนอะไรบ้างครับนายกผมอยากรู้อะ
แป๊บนึงนะ
ได้ครับได้ได้
เอ้ย
อะไรนะ
พี่ลุงเดี๋ยว
อ๋อแป๊บแป๊บแป๊บ
ไอ้เหี้ยเลนเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยกูออกแล้วเจอกันด้วยไอ้เหี้ย <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับทัศนคติหน่อยนะไอ้เหี้ยแม่งจะใส่อย่างเดียวเลย มึงให้กูคืนของให้น้องก่อนไอ้เหี้ย หล่อปะล่ะ ไอ้เหี้ยมึงให้ มึงให้กูคืนของให้น้องก่อนเนาะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย คนยังไม่ทันได้รวมเลยไอ้เหี้ย คนยังไม่ทันได้รวมเลย
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง และสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ